มาเข้ากล้องหน่อยดิ มาแล้วครับผมนี่ แต้มแรกเช้านี้งานไม้
ผมพ่อลูกอ่อนครับผม ยอด เนียน
ทำงานต่อครับผม มันนะครับเล่นผิวน้ำวันนี้ ครับไปเลยละ action ผิวน้ำเนี่ย การ์ดไม่ต้องห่วงเลยการ์ดทำสเกต แค่ให้กัดแค่ให้โดน อยู่แน่นอน พลาดยาก
สองรอบนะฮะ
นี่ไงนี่ไง โดนอีกแล้วครับ กบโดดกบโดดครับ เต็มคำครับ แต้มสองแล้ววันนี้ เต็มคำครับผมอ้วนปัก ปลาดุกอ่อนครับผม สองเงียงเลย นี่ครับ สุดยอดครับ สองคอเลย อุ้ย ตัวเอกผมยังไม่ลงนะเนี่ยสายหน้าผมเนี่ย <laughs> งานแบบนี้สายหน้าผมชอบมากเลยนะ
สายนี่สุดยอดอ่ะ ขึ้นกี่ตัวก็เริ่มเรือหางเลย
สายหน้ายังไม่ได้ออกงานเลยนะ โอ้โหบ่อนี้มันเลี้ยงอะไรเฮ้ย
ไม่น่าละ อะไรผู้ ติดหมองข้างในไว้หมดเลยนี่หว่า ติดหมองข้างในไว้หมดเลยไม่น่าคู่ ตาม ไหนแล้ว
โอ้ยไม่ต้องวัดส่งก่อนเหมือนผมเลย
ตาม
ยังกระชะโด
รู้มันตามเลยนะ
น้ำอุ้ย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 ไม่โดนไม่โดน
น้ำหวานเลย ใบมะพร้าวนี่เขียวที่หายเลยว่ะสองทีแล้วแป๊กแป๊กสองทีแล้ว
กูดูมันตามออกมาดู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  นี่ไงนี่ไง แม่ มีนะ กัดกบโดดต้องส่งเนี่ยกัดกบยางหาย <laughs> แต้มสามครับผม โอเค ไอตัวเล็กตัวเล็ก
สามแต้มแล้วนี่หว่า
งานผิวน้ำมันงานถนัดเราอยู่แล้ว ตาม GPS เล่นสวิ่งน้ำมันหมดเป็นครึ่งถังอะ
ยังดีนะพี่เติมน้ำมันมาเนี่ย
เอ้ย
ถ้าไม่เติมนี่งานงอกเลยนะ
GPS บ้าบอคอแตกพากูวิ่งไปไหนก็ไม่รู้
อบตหูส้มอบตหูส้มห้องมันเป็นหน้าอบตหูส้ม
เห็นไอ้คันนั้นอะคันขาวๆอะปาเจโร่เหรอหรืออะไรไม่รู้หรือฟอร์จูเนอร์วะที่คันหนึ่งสีขาวๆอะที่เลี้ยวเข้ามา
เลี้ยวเข้ามา
ผมก็ผ่อนดูอยู่ว่าเขาจะบีบแตรใส่ผมไหมนะ แล้วก็มันจะมีแก๊สอยู่คันหนึ่งไงที่จอดติดไฟเขียวเหรอไม่ใช่ไฟแดงนะ <laughs> จอดติดไฟเขียว
ว่าพี่ว่าทำไมไม่ไปวะ
อุ้ยไม้ต่อไม้เลยครับ
นี่ตัวนี้ตัวตะกี้นี่หว่า
โอ้ย
โอ้โหใกล้ๆเลยครับโอ้โห เต็มคอ
ไอ้เลยอุ้ยหลุดฟัง
นี่ครับใช้
โอ้โหยอด โอ้ยนี่อีกตัว
จำสองตัว
ยอดติดเลยครับพร้อมกันเลย
ติด สองก็มาครับ
โอเคอยู่